ด่วนอุตุประกาศฉบับที่ สี่ อัปเดตเส้นทางพายุ ล่าสุดโมเดลเปลี่ยน พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม พายุถึงเวียดนามพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพิลาไทยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของเส้นทางพายุ จากที่กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนพายุ จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน และจ่อที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในด้านของพายุลูกนี้ จะเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ชายฝั่งเวียดนามทางตอนล่าง หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อนที่จะกระจายกลุ่มฝนจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ เข้าปกคลุมเวียดนาม สปป.ลาวทางตอนล่าง กัมพูชา รวมถึงอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก ก็จะมีฝนฟ้าคะนองจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดกระจายกลุ่มฝนเข้ามา เนื่องจากช่วงนี้บริเวณความอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงมีอากาศเย็น อากาศหนาว อากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู ดังนั้นนะคะในด้านของความชื้นที่พัดนำเข้ามา เดิมอยู่แล้วประเทศไทยทางตอนบนของเรา มีอากาศที่แห้ง และอากาศที่เย็น ดังนั้นยากนักที่บริเวณความชื้นจะมาบล็อกอากาศเอาไว้ ดังนั้นเดิมของสภาพอากาศจึงมีอากาศที่แห้ง และอากาศที่เย็น ก็ยากที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส ก็จะทำให้มีเมฆเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ โดยจะเริ่มจาก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมจากการกระจายกลุ่มฝนเข้ามา แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ฝนในช่วงฤดูหนาวอย่างนี้ ที่มีอากาศหนาวเย็น ก็ยากนักที่จะตกหนักถึงหนักมาก ดังนั้นโดยส่วนใหญ่ที่ตกก็จะเป็นฝนเล็กน้อย แต่อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่ เนื่องจากในด้านของพายุมาในฤดูหนาว ดังนั้นการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็เป็นไปได้ยากนะครับ มีโอกาสพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุในช่วงที่อยู่ในทะเล เพราะจะดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองได้ หลังจากเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเจอลมหนาวเข้าไป ก็ตัดแขนตัดขาตัดกำลังของพายุลง ดังนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วจะกระจายกลุ่มความชื้นเข้ามากลายเป็นเมฆ และเป็นฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่อาจจะมีฝนปานกลางด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องติดตามในด้านของการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด กรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง แนวโน้มพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ซึ่งนะครับในด้านของพายุบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและคาดว่าเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกของเวียดนามในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับส่งผลทำให้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่วนเกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรในช่วงวันและเวลาดังกล่าวสำหรับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอันดามันคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ด้านของลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมในระลอกนี้ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมคาดว่าจะเป็นช่วงที่พีคสุดของอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้นะคะ เกิดอากาศหนาวจัดบริเวณพื้นที่ยอดภูกระดึงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาเกิดเมฆคะนิ้งโผล่อวดโฉมเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่จะเปิดทำการในวันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากปิดไป เก้า วันนะครับเนื่องจากเหตุช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิต สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้ยอดดอยยอดภูแอดมินแนะนำเลยนะครับยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวอากาศหนาวจัดจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมหลังจากนั้น ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึง ห้า มกราคมมวลอากาศเย็นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังคงพอมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัดเกิดขึ้นได้บริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูนะครับแต่อุณหภูมิโดยภาพรวมแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวจะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ